สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนประโยค แปดประโยค จากคำศัพท์ สามคำ ได้แก่ ตัดผม อาบน้ำ ห้องน้ำ ตัดผม อาบน้ำ ห้องน้ำ ตัดผม อาบน้ำ ห้องน้ำ มาดูประโยคกันนะคะ ประโยคที่หนึ่ง ผมต้องการตัดผม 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 ประโยคที่สอง ตัดผมราคาเท่าไหร่ครับ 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 ประโยคที่สาม ผมเพิ่งตัดผมมาใหม่ หล่อไหมครับ ผมเพิ่งตัดผมมาใหม่ หล่อไหมครับ ผมเพิ่งตัดผมมาใหม่ หล่อไหมครับ ประโยคที่สี่ คุณอาบน้ำหรือยัง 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 ประโยคที่ห้า ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ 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 ประโยคที่หก ไปอาบน้ำด้วยกันไหมครับ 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 ประโยคที่ เจ็ด ที่นี่มีห้องน้ำไหมครับ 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 ประโยคที่แปด ห้องน้ำไปทางไหนครับ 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 คุณชอบไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ